ทีดีกันตึกส้มแล้วก็เล่นแดงหนึ่งแดงสองแดงสองเข้าไปเล่นสามคนพอขอแดงสองเข้าไปเล่นสามคนพอ
มันเล่นแดงสองกับอ้อมหน่อย
เฮ้ยแก๊งแก๊งเราเล่นทีดีนะเว้ย
ไอคนคนที่มาจากมาทีหลังอ่ะเข้าไปเล่นแดงสองนะครับสองคนอ่ะเค
พี่เหมียว
เคเคเค
ที่ห้องไหนไปเนาะ
เฮ้ยแคนแคนนี้มันลงไหนนะ
เฮ้ย
เขาลงปั๊มเขาลงปั๊ม
ถึงไหนแล้ว
คอแข็งนะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงบ้านสามแล้วเหมือนเขามีสไนด์ด้วยนะ
ตำรวจคอยดูตำรวจ
มีสไนด์
นั่นไงนั่นไง
โอ้โหเล่นตำรวจไม่ได้แล้วทั้งนั้นอ่ะ
สไนด์แดงสามเล่นได้เล่นได้พี่เดี๋ยวผมวัดให้ถ้าเขาล็อกพวกพี่อ่ะ
คือว่าอ้าวคือใครเนี่ยไม่พูด
เราจะไปเล่นไหนเนี่ย
นี่แหละนี่แหละเอาเอาเอาที่จัดไว้อ่ะ
เฮ้ยสไนด์มา
ฟังฟังกูลานจอดเยอะมาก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 เลย
เราค่อยหามุมมุมหลอยมันตอนตอน
แตกแตกสไนแตกก็ไม่รู้อ่ะโอ้ไม่ใช่
เล่น
ยิงเหมือนสไนเลย
แคมมาร์เก็ตกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวมา
จุดโคตรน้อยเลย
เฮ้ยเข้าอู่แล้ว
เขาถึงไฟแล้วถึงไฟแล้วถึงไฟแล้ว
เข้ามาร์เก็ตเล็กเลย
ไฟแล้วหนึ่ง
หน้าไฟแล้ว
ไม่ตาย
สวย
เว้ยหน้ามาร์เก็ตใหญ่ให้
มันถมมันถมนะถมถมแดงสองนะ
เข้ามาร์เก็ตเล็กเลย
โอ้โหไม่มีใครดูซอกกะหรี่
ค้างว่ะเกียร์ผีดิ
เดี๋ยวไปดูให้นนท์
ต้องหลี
โหลดแดงสองถม
โอ้ตำรวจเหลือสองคน
เออแดงเอ้าแดงสองทำไมเหลือคนเดียวอ่ะให้ไปเล่นสองคนไม่เหรอ
อัพดิสหนีผม
ผมไม่ได้ดีผมค้างลูก
เอาเหรอเขายัง
โดนพี่เจ็ดแม็กมา
วันเนี่ย
เฮ้ยหลังมาร์เก็ต
แตกหนึ่งแตกหนึ่งมันจะแตก
บอกกูตายหน่อยเลยดิ
สไนโพนน
ถ้ามันอยู่กับแพงขาวมันอยู่กับแพงขาว
แต่ตีแม็กข้างหลัง
มันยิงผมไม่ได้มันยิงผมไม่ได้มันต้อง
พี่สไนยาวพี่อะพี่นนท์
ไม่ไม่เก็บอะเศษสีแม็กอะ
หลังมาเก็ต
มันดำมันยาวพี่นะพี่มันดำสี่ตัวนะเพื่อนมันดำสี่ตัว
มันจะ
ข้ามหลวงไอ้ข้ามมันแดงสองเขาแล้ว
อ่ารู้แล้วรู้แล้วเข้าใจเห็นแล้ว
มันจะเข้าตึกส้ม
แดงสองแตกหนึ่งแดงสองแตกหนึ่ง
สวยนนท์
พี่ว่ามันรู้หัวผมว่ามันรู้
กูว่ามันรู้อ่ะ
นนท์มันข้าม
คือถ้าอัพไหน
ขวาอ้อมขวาเยอะเลยอ้อมขวาขึ้นเขา
เพื่อนผมมันอ้อมตึกส้ม
เอาขึ้นเขาแตกหนึ่ง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว
เกิดยัง
เราเล่นได้หน้ามาร์เก็ตนะเราห้ามไม่หลังตึกส้มนะ
ไม่
ตี
สไนลงสไนลงนนท์นนท์นนท์สไนลงมาสอง
ตี
รู้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
มันเล่นหลังโล่
ไอ้เหี้ยที่มันกระโดดอ่ะไอ้เหี้ยที่มันกระโดดอยู่ข้างบ้านเนี่ยมันเห็นพี่เว้ย
แล้วมาแล้ว
ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
ถ้ามันแตก
ไอ้ออมไอ้ออมฟังกูออมโดดโดดมาหน้าบ้านออมออมโดดมาหน้าบ้านเราเล่นมุมขวา กระโดดปีนมุมขวายิงได้เลยสไนมึงยิงฟรีนั่นแหละมันเออมันอยู่มันอยู่หลังโล่มันอยู่หลังโล่มันสนใจกูอยู่
ยิงยิงยิงนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
โหกับหลับ
เอ็นเอ็น
ขวาขวา
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไร
นอนอยู่
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป
เดินช้าในรายการในที่ยา
ไอ้เชี่ยน็อตอย่าเล่นอย่างนั้นนี้สัตว์พาเพื่อนเสียหมด
บอกแล้วออกไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สัตว์ถ้ากูมาตั้งโล่ให้ก็แตกไม่มีอะไรเขียวปะ
โดนโดนส่งส่งส่งไปชิดมัน
ตึกส้มมาแล้ว
มาพี่โดน
เขียวหน่อยน้อง
อะไร
เฮ้ยไฟมาแล้วไฟ
โลเลนโลเลนเนี่ย
ที่เหลือเล่นให้สนุกนะเพื่อน
แตกแล้วแตกแล้วตึกส้มแตกแล้ว
ไม่หลังไฟมา
เฮ้ยมาเก็ตมาแล้วนะ
ตายสามตัว
อยากได้แดงสองล่างดีด้วยได้ปะ
เฮ้ยผีวิ่งไปหลังส้มผีวิ่งไปหลังส้ม
เฮ้ยใครใครยิง
แตกแตกแตกมาแล้วครับ
บนใครยิงหน้ามาเก็ตได้มันยิงให้หน่อย
เขียใต้
หน้ามาเก็ต
พีดี
หน้ามาเก็ตมันตำรวจได้ปะ
ระวังนะใต้พีดีตัวนึงนะ
รัวโดดมาจน
ตำรวจขอหน้ามา
แดงเข้าแล้ว
สามสามแยก
เข้าแล้ว
หน้าพีดีไม่มี
ดูแล้วบ้านเล็กนะ
เฮ้ยรู้วิวชิดแล้ว
ไอ้ฟุ๊กไอ้ฟุ๊กไอ้ฟุ๊กมันชิดเหรอ
หน้าพีดีเอ้ยหน้าไม่มีหน้ามาเก็ตไม่มี
เฮ้ยไปเล่นข้างนอกไอ้ฟุ๊กไปเล่นข้างนอกไม่ได้เหรอ ได้ไหม
ไฟไฟไฟบ้าน
ไฟมีคนล็อกสวยดี
ทำได้ไหมทำก็ได้ไอ้เหี้ยทำ
ต้องให้เพื่อนขึ้นตำรวจเคาะให้อ่ะหน้าไฟอ่ะ
เกิดสามแยกต้องเคาะ
เนี่ยมันไม่มีใครเฝ้าเรา
มีมีแขนขาว
ต้นไม้ต้นไม้ลองต้นไม้ลอง
ถ้าเราถ้าเราไม่ออกไปชิดรั้วเนี่ยเดี๋ยว
รถรถไม้
ฮัลโหลไฟมันเติมแดงสองนะ
ล็อกได้ไหม
เขาให้
รถดับเพลิง
มาดิมาดิ
พี่อยากห่วงโล่นะเว้ยพี่
รถดับเพลิง
ล็อกกันดิ
เฮ้ยกูโดนอะไรยิง
หน้าบันไดสอง
ออก
นี่รถดับเพลิง
แตกแตกแตกบ้านสามแตก
เฮ้ยเพื่อนในรถใครวิ่งมาขวาเห็นเปล่าใครวิ่งตัวเปล่าวะน่ะ
ไอ้น็อตเอาเลยน็อตน็อตเอาเลยน็อตล็อกให้น็อต
มีคนมีคน
โอ้ยน็อตอ่อนแอ
เหมือน วี เอส เลยว่ะ
รออยู่รออยู่
วี เอส เหรอ
ค่อยๆนะค่อยๆเล่นนะ
เงียบอะ
เออไอ้เหี้ย วี เอส วี เอส สไนมีสองคน
รถตู้รถตู้ไฟ
เฮ้ยโหดแดงสองออกบ้าน
ตาย
พี่นนท์
ตายตาย
เออสวยสวย
เก็บยาเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเก็บสไนหน่อยเก็บสไนหน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เก็บเก็บเก็บ
เฮ้ยช่วยแดงสองหน่อยดิ
พี่เหมียวแดงสองต่อ
เก็บแล้ว
มีแม็กเพื่อน
มีไหม
เจไดมีกระสุนด้วยเจได
เอาแม็กหน่อย
เดี๋ยวเป็นนะ
กลับเลยผมมาช่วยเพื่อนเฮ้ยหน้าบ้าน
เอาเพื่อน
ไม่ต้อง
เกิดมา
เฮ้ยบ้านหนึ่งเสียนะบ้านหนึ่งเสียนะตอนเนี้ย
ตาย
สวย
thank you เจไดที่เหลือเล่นเลยให้สนุก
ไฟเคลียร์
ไปไปเคลียร์ฟังกูไปตีบ้านดำเลยบ้านดำเลยตีบ้านดำเลยไปตีบ้านดำเลยสไนสองคนมีเอสไก่นี่เอพีมันลกแล้วมันลกแล้วแดงสองฟังกูแดงสองตีบ้านดำแดงสองออกเลยออกเลยบ้านบ้านหนึ่งผมบ้านดำไม่หมดถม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 สไน
ไปยิงแม็กหน่อยดิ
ถมถมถมสามตัวบ้านดำสามตัว
เสียมันเสียแน่
สไนจะนิดสไนจะนิด
ไป
ไป
แดงหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ไปเลยก็เลย
เอามันเอามันเอามัน
เฮ้ย
เพื่อนต่อยหลุดได้ไงอ่ะ
หาสไนหาสไนเลยหาสไนเลย
ร้านจอดรถเข้า
เขาตายเขาตาย
หมดไหม
มาเจอเลยเข้า
ร้านจอดเข้าร้านจอดเข้า
เจอเลย
ร้านจอดรถเข้า
ยิง
สไนมีป่ะ
บ้านแดงเคลียร์บ้านแดง
มามีปะ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีหรอ
ไอไอนิวได้ไอนิวได้นิวได้ไอนิวได้
กูได้สไนเหรอ
เออไอนิวได้นิวได้
เก็บเก็บเก็บไม่หน่อย
ฟัง ไอ้สัตว์ร้านจอดเข้า
เออรู้เรื่องเอ็ดแม่ห้าว
เดินไม่
ห้าว
ก่อได้นะ
เฮ้ยไอดีชุดเราเป็นไงวะสี่คนวะ
เฮ้ย
ตกไปมาตรงเนี้ย
ว่าว่าว่า
พวกผมอย่างก๊อตกูบอกเลยกูอย่างก๊อตครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปล่อยศพกูเลยครับเดี๋ยวกูเก็บ
สไนกูเก็บมาแล้วไอ้นิว
เก็บเลยเก็บเลยสไน
เฮ้ยต้องเข้าต้องเข้าฮัลโหล
เลขแปดเลขแปดทีม
กูได้สไนอะไรวะ
เอพี วีเอฟเหมือนไม่มีเลยว่ะเออดูอยู่
น่าจะดิสไปแล้วอ่ะตัวสองตัวนั่นน่ะ
แดงสามแดงสามเข้า
แดงสาม
ไป
แดงสามแดงสาม
ช่วยดักหลัง
เออช่วยยิงอยู่ ช่วยยิงอยู่จุดเกิดอ่ะ
ขอบแค่นั้นดิ
เฮ้ยกลางถนนขอโล่นะ
โรเทคเตอร์สองตัว
ไอ้กูลอยได้กูลอยได้เอาปะสองตัวเนี่ย
เออบีบบีบบีบวงให้แคบหน่อยดิของเราเล่นอ่ะ
ตายหนึ่ง
ตำรวจ
แตกหนึ่งก็เติม
กลับ
ซอกกะหรี่มีซอกกะหรี่มีซอกกะหรี่มี
กลับข้างในสองแดงหนึ่งพอแล้ว
ให้ฟังกูเคลียร์ของดิสเลยเคลียร์ของดิสเลยแม่งมั่วละตอนเนี้ยเคลียร์ของดิสเคลียร์ของดิสเคลียร์ของดิส
โอ้โหบ้านดำระเบิด
มาแล้ว
เฮ้ยไม่ฟังกูเจทูไม่ต้องยกแล้วเจทูไม่ต้องยกแล้วไม่ต้อง
ดิเลยดิเลยดิเลย
ไอ้บ้านดำไอ้แดงหนึ่งมีคนเข้ามา
อยู่อยู่
เออกูรอดกูรอดรอดแล้ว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 
โอเคโอเค
เกือบตาย
แตกแตกอะไรแตกก็ไม่รู้ไอ้ของแตกหนึ่งแตกแตกแตกตั้งถังแตก
ผมนอกจาก
เอาเขาแตกหนึ่ง